สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูตัวอย่างการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์วิเคราะห์ปัญหา thermal stress นะครับในในบาร์นะครับ ซึ่งบาร์เนี่ยจะรับแรงในแนวแกนด้วย ตัวอย่างที่เจ็ดนะครับ ซึ่ง อยู่ในการบรรยายนะครับ ก็เป็นไปตามรูปทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมเอาสกรีนขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค ก็ใช้ตัวอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างที่ที่เจ็ดนะครับ ก็คือเป็นบาร์นะครับ ที่มีการเปลี่ยนพื้นที่หน้าตัดตรงนี้นะครับ แล้วก็รับ อะไรครับ thermal load นะครับ thermal load เนี่ยก็เป็นเป็นอุณหภูมิเพิ่มขึ้น ห้าสิบ องศานะครับ แล้วก็มีการแบ่ง element ออกเป็น สี่ element มี ห้า node นะครับ ก็คือข้อมูลนำเข้าของเราตรงนี้ที่จะต้องแก้ให้ถูกต้องก็คือมี node ห้า node นะครับ แล้วก็มีมี สี่ element ตรงนี้ข้างล่างเนี่ยเอ่อไอ้ K element ก็เตรียมไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือตรงนี้มันเป็นปัญหาของของ bar element ก็เตรียมไว้เป็นไงครับ เป็นสองคูณสองนะครับ ผมเตรียมไว้แบบนี้นะครับ ก็คือเอาเอาศูนย์คูณกับเมทริกซ์เอกลักษณ์ ซึ่งมีขนาดเป็นสองคูณสองนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นศูนย์ สี่ตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวเวกเตอร์ f ก็เตรียมศูนย์ไว้สองตัวนะครับ เท่ากับจำนวน element ด้วยนะครับ ไอไอตัวเวกเตอร์เนี่ยก็จะมีเท่ากับจำนวน element ของเรา ซึ่งก็มีทั้งหมดสี่ element ส่วนตรงนี้ n เท่ากับหนึ่งร้อยก็คือไอตัว solver ทำร้อยรอบเต็มที่นะครับ แล้วก็จะหยุดเมื่อค่าคลาดเคลื่อนเนี่ยต่ำกว่าหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบเก้าทีนี้เรามาดูข้อมูลนำเข้านะครับ ข้อมูลนำเข้ามีอะไรบ้างนะครับ ก็คือมีตัว เอ่อตัว node นะครับ ตัว node เนี่ยก็คือตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันมีทั้งหมดเป็นไงครับ กี่ node ครับ ก็มีทั้งหมดห้า node นะครับห้า node นะครับ คุณก็อ่านเนี่ยมีอะไรครับ มีเลข node ครับ i node นี่ก็คือเลข node xc ก็คือจะเป็นเป็น x coordinate นะครับ ก็คือก็เป็นพิกัดในแนวแกน x ก็อ่านมาก็เก็บไว้ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสัมประสิทธิ์ที่จะใช้ใน format นี้นะครับ format ของการเก็บเงื่อนไขขอบเนี่ยนะครับ ก็คือจะใช้เป็น ซี หนึ่ง คูณกับ u บวกกับ ซี สอง คูณกับอะไรครับ f เท่ากับ ซี สาม แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ข้างบนคุณก็จะเห็นว่าอะไรครับ ข้างบนมันก็จะกลายเป็นอะไรครับ ยู หนึ่ง เท่ากับศูนย์เห็นไหมครับ เป็นกำแพง นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เห็นชัดๆว่า u ยู ห้า ก็เท่ากับศูนย์ ตรงนี้ก็แสดงว่าไม่มีแรงภายนอกเลยนะครับ เอฟ สอง เท่ากับศูนย์ เอฟ สาม เท่ากับศูนย์ นะครับ เอฟ สี่ เท่ากับศูนย์ด้วยนะครับ เท่ากับศูนย์แบบนี้หมดเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเหมือนกับรับเอ่อตัว thermal load อย่างเดียวนะครับ ก็คือเวลามันร้อนขึ้นมันก็ขยายตัวแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดความเค้นเกิดขึ้นในในชิ้นส่วนต่างๆ เหล่านี้ ถัดมาดูข้อมูลของ element บ้างนะครับ ข้อมูลของ element นะครับ ตรงนี้ข้อมูลของ element ข้อมูลของ element เนี่ย เนื่องจากว่าเขากำหนดตัวเส้นผ่านศูนย์กลางมานะครับ ก็คำนวณให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ ใช้หน่วยตารางมิลลิเมตรนะครับ ใช้หน่วยตารางมิลลิเมตร แล้วก็ค่า e ก็หน่วยเป็นอะไรครับ จิกะปาสคาล ส่วนที่จะต้องอ่านเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือตัวอัลฟานะครับอัลฟาก็คือ k ยกกำลังลบหนึ่งแล้วก็ตัวตัว temp เอ่อตัวอะไรผลต่างของอุณหภูมินะครับ จากจาก จากเงื่อนไขตอนที่เราเราติดตั้งไอตัวชิ้นส่วนของเราเข้าไปเนี่ยก็คืออุณหภูมิเพิ่มขึ้นห้าสิบองศานะครับในกรณีที่อุณหภูมิมันเปลี่ยนแปลงไม่คงที่นะครับให้คุณใช้อุณหภูมิที่ centroid นะครับให้ใช้อุณหภูมิที่ centroid ได้นะครับในกรณีที่บางทีอุณหภูมิมันเปลี่ยนแต่ว่ามันไม่สม่ำเสมอก็อนุโลมให้ใช้ที่ centroid ในการคำนวณได้นะครับก็เอามาเป็นตัวแทนเลยเอ่อตรงนี้ก็จะเห็นว่าข้อมูลเนี่ยก็มีมีตัวที่ต้องอ่านเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวอัลฟากับกับตัว delta T นะครับผมใช้ตัว ดี ที ธรรมดาเอาละถัดมาอ่ะปิดไปแล้วนะปิดปิดพวกรูปภาพพวก input ต่างๆแล้วนะครับถัดมามาดูตรงนี้นะครับมาดูตรงนี้ก็คือคือเรื่องของการคำนวณค่า K รูปยังไม่ต้องปิดก็ได้นะครับอ่ะถัดมามาดูเรื่องการคำนวณค่า K นะครับค่า K เนี่ยเอ่อค่า K ก็เป็น หนึ่งพัน อีกมี หนึ่งพัน มาคูณอีกแล้วนะครับก็คือ A E ส่วน L ทำไมต้องคูณ หนึ่งพัน อ่าก็เพราะว่า A ของเราเนี่ย A ของเรามันเป็นไงครับก็คือเป็นตัวเลขใช่ไหมครับ A เป็นตัวเลขแล้วคูณกับสิบยกกำลังลบหกหน่วยตารางเมตรนะครับแล้วก็คูณกับอะไรครับ E คูณกับสิบกำลังเก้าก็จะกลายเป็นปาสคาลข้างล่างเนี่ย L L เนื่องจากเราเอา x ลบกันเพราะนั้น L มันก็จะมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับมิลลิเมตรโอเคนะตรงนี้ก็จะเห็นว่าเออมันก็จะเหลือพูดง่ายๆมันจะเหลือตรงนี้เนี่ยเหลือตัดกันปุ๊บเหลืออะไรครับเหลือสิบกำลังสามใช่ไหมครับเหลือสิบกำลังสามนะครับตรงนี้ก็คือเพราะนั้นหน่วยที่คุณได้ออกมาตอนนี้มันจะกลายเป็นเป็นเป็นอะไรครับนิวตันต่อมิลลิเมตรอ่าแต่มันคูณสิบกำลังสามไปแล้วนะออกมาเนี่ยหน่วยมันเป็นสิบเอ่อนิวตันต่อมิลลิเมตรแล้วก็มันคูณไปพันเท่าแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว U ของเราเนี่ยก็จะมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับเหตุผลที่บอกไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะครับก็คือเหตุผลที่จะต้องต้องคาไว้แบบนี้แล้วใช้ L หน่วยมิลลิเมตรเนี่ยเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ให้ค่าในระบบสมไอในในค่าที่จะเอามาเป็นรากเอ่อที่จะออกมาเป็นรากของสมการเนี่ยมีค่าต่างกันมากๆจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าถ้ามันต่างกันมากเนี่ยมันจะมีผลเรื่องความแม่นยำแล้วเราก็เก็บค่าพวกนี้เก็บไว้ในฐานะที่เป็นตัว K ตัวเล็กแบบนี้นะครับแล้วเราก็ใช้ format นี้นะครับก็คือ K ลบ K ลบ K แล้วก็ K แบบนี้นะครับซึ่งจริงๆมันก็คืออะไรครับมันก็คือ เอ อี ส่วน L ลบ เอ อี ส่วน L แบบนี้นะแล้วก็ลบ เอ อี ส่วน L มันก็จะเป็น format นี้นะครับแล้วก็ เอ อี ส่วน L แล้วเป็นยังไงต่อครับตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็คือคุณก็จะมีไอตัวเมทริกใหญ่ๆก็จะเป็นห้าคูณห้าอย่างเช่น element แรกเนี่ยก็คือหนึ่งกับสองก็คือคุณก็หยิบหยิบค่า K มาใส่เนี่ยสี่ตัวอย่างเงี้ยสี่ตัวอย่างงี้นะพอ element สองคุณก็หยิบมาใส่อีก element สองก็หยิบมาใส่นะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้ใส่เข้าไปอีกเนี่ยอีกสี่ตัวนะครับบวกทับเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็บวกทับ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 เข้าไปอันนี้อันนี้พอจะนึกออกนะครับว่าว่ามันเป็นอย่างนี้ส่วนเรื่องการเอ่อการ ไล่เรียงหมายเลขเนี่ยนะครับก็คือมันใช้ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ได้เลยนะครับใช้ ไอ หนึ่ง ไอ สอง ได้เลย ไอ หนึ่ง ไอ สอง ก็คือ node ซ้าย node ขวาเนี่ยนะครับก็คือตรงนี้ผมต้องเอา n มาลบหนึ่งก่อนนะครับเพราะว่าตัว Python มันเริ่มที่ศูนย์นะครับในขณะที่เราเวลาเราคีย์ข้อมูลเข้าไปเนี่ยเวลาสร้างเอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนรูปภาพเป็นเป็นตัวเลขเนี่ยเราเริ่มจากหนึ่งนะครับเพราะนั้นก็คือตัวเลขที่ได้มาเนี่ยต้องลบหนึ่งก่อนมันถึงจะเป็นที่อยู่ที่ถูกต้องที่ Python มันรู้จักนะครับ โอเคถัดมา ถัดมาก็มาดูเรื่องของการ apply boundary condition นะครับเอ่อตัวตัวเงื่อนไขขอบตรงนี้ก็ก็ขอแจกแจงอีกสักทีนึงนะครับคลิปนี้น่าจะละเอียดกว่ากว่าที่แล้วแล้วมานะครับก็คือไอ้เมื่อสักครู่นี้ทีแรกที่เราทำเนี่ยเอ่อก็ต้องต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้มันมีมันมีห้า node ใช่ไหมครับมีห้า node มีห้า node แต่ว่าเราใช้สิบ สิบ สมการนะครับทำไมเราใช้สิบสมการครับทำไมเราใช้สิบสมการก็เพราะว่า เอ่อมันมี มันมีอะไรครับมีมีสมการสมดุลห้าสมการสมดุลห้าสมการนะครับสมดุลห้าสมการ แล้วก็มีอะไรอีกครับแล้วก็มีเงื่อนไขขอบอีกห้าสมการนะครับเงื่อนไขขอบ ห้าสมการแบบนี้นะ โอเคทีนี้ก็โซนที่เราใส่เนี่ยเมื่อกี้ไอ้เมื่อกี้ที่เราคำนวณค่า k เนี่ยค่า k ต่างๆเนี่ยเนี่ยที่มันอยู่เนี่ยมันอยู่ห้าคูณห้าอยู่ตรงนี้ค่า k ที่คุณคำนวณส่วนลบหนึ่งอยู่ที่ไหนครับลบหนึ่งตรงนี้ที่เซตไว้เนี่ยตรงตรง เอส เอ็ม เค ตัวใหญ่เนี่ยลบหนึ่งมาอยู่ที่นี่ครับลบหนึ่งมาอยู่ที่ตรงนี้ ห้าตัวอย่างนี้ นะเซตแค่นี้จบละห้าตัว ทีนี้มาดูถัดมาไอตัวการ apply boundary condition ก็คือจะเป็นอีกห้าสมการที่เหลือแบบนี้นะครับก็คือคุณจะเห็นตัวแรกใช้ k เอ่อใช้ ซี หนึ่ง อยู่ที่อะไรครับ k n บวก j j ก็คือ ซี หนึ่ง มาลงที่นี่หมดเลย ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง เนี่ย ซี หนึ่ง ลงมาห้าตัวเลยเนี่ย ซี หนึ่ง ลงห้าตัวลงแค่นี้พอจบ ซี สอง ครับ ซี สอง ก็มาลงที่นี่ฮะ ซี สอง ลงที่นี่ ซี สอง ซี สอง เนี่ยลงเนี้ยห้าตัวเหมือนกัน นะครับ ซี สอง แล้ว ซี สาม อยู่ไหนครับ ซี สาม มาอยู่ที่นี่ครับ ซี สาม อยู่ทางขวานี่ ซี สาม เนี่ยห้าตัวเหมือนกัน นะครับตำแหน่งของมันจะอยู่แบบนี้นะครับไอตัวการการใส่ boundary condition เนี่ยตรงเนี้ยนะครับก็คือตัวเมทริกซ์ของคุณเนี่ยเดี๋ยวมันจะต้องคูณอยู่กับเวกเตอร์อะไรสักตัวหนึ่งถูกไหมครับเนี้ยเวกเตอร์สักตัวหนึ่งเนาะแล้วก็ไอทางขวามือของคุณเนี่ยก็จะเป็นเวกเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับเวกเตอร์อีกตัวหนึ่งตรงนี้นะครับอ่าเวกเตอร์อีกตัวหนึ่งแบบนี้นะครับซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นเรื่องธรรมดา เรื่องธรรมดาที่ไม่ใช่ thermal stress เนี่ยตรงนี้ก็เป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์หมดเลยนะครับแต่พอมันเป็น thermal stress ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะมี thermal load โผล่เข้ามานะครับไอตัว thermal load เนี่ยโผล่เข้ามาก็คือคุณดูอย่างนี้เลยเนี่ยเราเราย้ายข้าง เราย้ายข้างนะคือเดิมทีเนี่ยมันมันอยู่ใน format นี้ใช่ไหมครับคุณก็เดิมทีมันเป็นอะไรครับอ่ะผมผมลอกให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงก็ได้นะครับ เอ อี ส่วน L ลบ เอ อี ส่วน L ลบ เอ อี ส่วน L เอ อี ส่วน L นะครับ ตรงนี้มันคูณกับอะไรครับ มันคูณกับ U เนาะ คูณกับ U อ่ะ U หนึ่ง U สอง ใส่ไปก่อนเป็นตุ๊กตาไปก่อนนะครับ เท่ากับ F หนึ่ง E นะครับ F สอง E อ่ะ E ของ element ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็บวกอีกตัวหนึ่งบวกกับตัว thermal load นะครับ thermal load ก็คืออะไรครับ ลบ เอ อี alpha delta T อะไรเงี้ยนะอ่ะใส่เข้าไป alpha delta T อ่าอ่าใส่เข้าไปแบบนี้นะ แบบนี้ แล้วก็ เอ อี alpha delta T แบบนี้ คุณก็ย้ายตบไปทางด้านซ้าย เอาไม่เอาโทษที คุณย้าย F ตบไปทางด้านซ้าย มันก็กลายเป็นอะไรครับ อ่า เป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็มี U หนึ่ง U สอง อันขี้เกียจเขียนนะครับ แล้วก็ลบกับอะไรครับ ลบ F นะ ลบ F เดี๋ยวมันจะกลายเป็นลบ F ตัวใหญ่อ่ะ อันนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเขียนให้ดูแบบแบบแบบรูปย่อยนะครับ แบบรูปย่อยคือ element เดียว เท่ากับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นตัว thermal load นะครับ ตัว thermal load ก็คือเนี่ยก็จะมีลบ เอ อี alpha delta T แบบนี้นะครับ ก็จะมีนะครับ แล้วก็ เอ อี alpha delta T แบบนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเลขพวกนี้มันก็จะมาใส่ที่นี่ เนี่ย ตรงนี้ก็จะใส่เป็นอะไรครับลบ เอ อี เอ่อ alpha delta T อย่างเงี้ย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ ถัดมาเป็น เอ อี alpha delta T แล้วก็ลบกับอีกตัวหนึ่งอ่ะก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยตรงนี้ผมคำนวณ thermal load นะครับ แล้วก็เป็นไงครับ เอาตัวหนึ่งมาลบ เอาตัวหนึ่งมาบวก ทั้งตัวแรกอะติดลบ ตัวสองบวก นึกออกไหมครับ เนี่ย เนี่ยผมก็ใส่เข้าไปแบบนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีตัวเลข ตัวเลข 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 ตัวเลขหมดเลยนะครับ ซึ่งซึ่งเดิมทีถ้ามันไม่ใช่ thermal stress เนี่ย มันจะเป็นศูนย์หมด แล้วก็ไอตัว ซี สาม มาใส่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นระบบสมการเป็นแบบนี้ เอาละถัดมาเราก็เป็นไงครับ ก็แก้สมการใช้ไอตัว precondition conjugate gradient for normal equation อันนี้ก็ข้ามเลยนะครับ เพราะว่าคือคือมันเป็นโค้ดสำเร็จรูปแล้วก็คือ work ก็คือ work เลยก็ใช้ได้เลยนะครับ แล้วถัดมาเป็นอะไรครับ ก็คือ extract ไอตัว solution ก็เช่นเดิมนะครับ ก็คือครึ่งแรกเป็นเป็น U ครึ่งหลังเป็นเป็น F เป็นแรงภายนอกนะครับ แล้วก็ print อ่ะ print แต่ละ node ก็ print U print F อ่ะถัดมาคำนวณคำนวณ load vector ก็คือไอ้ load vector เนี่ยก็คือตัว F ตัวเดียวนะครับ ตัว F ตัวเดียว สังเกตนะครับ สังเกตว่ามันคือ F ตัวเดียว เราต้องการคำนวณ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง แบบนี้นะครับ ต้องการคำนวณแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เป็นไงครับ ก็ต้องย้ายไอตัวไอตัว thermal load เนี่ยมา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 ตบมาบวกข้างนี้นะครับ ก็คือมันก็จะกลายเป็นอะไรครับ นี้ก็จะมี เอ อี ส่วน L ลบ เอ อี ส่วน L ลบ เอ อี ส่วน L แล้วก็ เอ อี ส่วน L พอคูณกับ U เสร็จแล้วใช่ไหมครับ พอคูณกับ U หนึ่ง U สอง เสร็จแล้วเนี่ย คุณก็จะต้องเป็นไงครับ ก็บวกกับอะไรครับ thermal load น่ะ เอ อี alpha delta T นะครับ ข้างล่างจะกลายเป็นลบแล้วนะครับ มันย้ายข้างมาเนี่ย มันก็จะเป็นข้างบนจะเป็นบวก ข้างล่างจะเป็นลบ เห็นไหมครับ เนี่ยข้างบนเป็นบวก ข้างล่างเป็นลบนะครับ ก็สุดท้ายออกมาตรงนี้ก็จะเป็นเป็นตัวตัว load vector ธรรมดา แล้วก็คุณก็เอาไอ้ตัว load vector เนี่ยมาคำนวณ normal stress อ่ะ มาข้างล่างต่อดีกว่า ตัว normal stress นะครับ มันรวมผลทางทางความร้อนเข้ามาแล้วเห็นไหมครับ ก็คือมันเอาไอ้ตัว thermal load เนี่ยมามาเข้ามารวมแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นมันเป็น total แล้วนะครับ total stress แล้ว นะครับ total stress แล้วนะครับ ก็คือรวมทั้งเชิงกลและก็เชิงความร้อนเข้ามาหมดแล้วนะครับ พอข้างบนเนี่ยเราคำนวณเอาเอาเอาเชิงความร้อนเข้าไปรวมด้วยแล้วนะครับ ก็เอา F ส่วน A ตรงๆเลยนะครับ แล้วก็แล้วก็เอามาปริ้นตอบนะครับ เอามาปริ้นตอบอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมโชว์แบบแบบหุบไอ้นี่ด้วยนะเนี่ยข้างหลังก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ คือคุณสามารถที่จะที่จะจริงๆ เดี๋ยวคุณมีไฟล์นะครับ หรือว่าคุณ stop แล้วก็ดูก็ได้เนี่ยก็พิมพ์อะไรก็พิมพ์ตามนั้นนะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กก็มีมีความหมายนะครับ คุณถ้าคุณใช้ตัวเล็กคุณก็ต้องตัวเล็กตลอด แต่ถ้าคุณพิมพ์ตามผมก็ต้องพิมพ์ให้เหมือนนะครับ